ก่อนเข้าไปดูคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เมนูไม่ง้อน้ำมันเหมือนเดิมเนาะใช้น้ำเปล่า ไม่ใส่ผงชูรส วันนี้จะมาทำไก่สับ ไม่ใช่ไก่บดนะ ไก่สับผัดหน่อไม้ อ่ะ ก่อนอื่นเลย ใส่น้ำเปล่า เปิดแก๊สให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำเปล่ารอให้เดือดสักครู่หนึ่ง ผมก็จะใช้พริกชี้ฟ้าเหลือง พริกจินดาแดง แล้วก็พริกขี้หนูสวนสีเขียวเนาะ แล้วก็กระเทียม บดพอหยาบ เอาไปโขลกพอหยาบนะครับ แล้วก็ใบมะกรูด เอาไปโขลกพอหยาบก่อน ผัดให้มันหอมก่อนนะครับ สักครู่หนึ่ง มันจะหอมช้ากว่าน้ำมันนิดหนึ่ง แล้วมันจะไม่ฉุนด้วย สักครู่หนึ่ง อพอเริ่มหอมนะครับ ผมจะไปซื้อไก่สับ มันจะมีส่วนของกระดูกด้วย ไม่ใช่ไก่บดนะ เราเลือกได้ เลือกเลือกเอาครับ มันจะมีกรุบกริบกรุบกริบนิดหน่อยเนาะ อ่า บางทีก็ไปเจอกระดูกอ่อนด้วย ราคาไม่แพงด้วยครับ กิโลละหกสิบห้าบาท ถ้าซื้อที่ ซี พี Fresh Mart นะ ถ้าเกิดใครอยู่ใกล้ ก็ลองซื้อดู ผัดพอสุกนะ จะได้มีเคี้ยวกรุบกริบนิดหน่อย เพราะไก่บ้านไก่ไก่เนื้อเนี่ยมันมันมันเนื้อมันสุกง่ายอยู่แล้ว นะ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำเอา กลิ่นหอมมาก ผัดให้พอสุก แล้วผมก็จะใช้หน่อไม้ อันนี้ยังไม่สุกนะ ซื้อหน่อไม้มา แล้วก็ไปต้ม ล้างน้ำให้สะอาดก่อน ล้างสองน้ำแล้วก็เอาไปต้ม แล้วก็หั่นแช่น้ำทิ้งไว้ นะครับ พอไก่เริ่มสุกละ ก็ใส่หน่อไม้ลงไปผัด จะหั่นแบบไหนก็ได้นะครับ หั่นตามใจเราชอบ ผมว่าหั่นชิ้นใหญ่หน่อย มันก็จะ ได้เคี้ยวถึงหน่อไม้ด้วยนะ ถ้าหั่นบางไปก็จะ บางทีเคี้ยวไม่ถึงหน่อไม้นะ ผัดให้ร้อนให้สุกทั้งสองอย่างเลย พอเริ่มสุกก็ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่เยอะนิดนึง พอสุกแล้วนะครับ ก็จะฉีกใบมะกรูดลงไป เลือกเอาเลยนะครับ ถ้าชอบใบมะกรูดเยอะๆก็ใส่เยอะก็ได้ครับ หอมดีครับ มันจะหอมใส่ให้ใบมะกรูดออกกลิ่นก่อนเนาะ สุดท้ายก็ใส่ใบกะเพราได้เลย นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดนึง เดี๋ยวมันจะเค็มมากนะใส่น้ำปลาหน่อย ปิดแก๊สได้เลย ไม่ต้องชิมรสชาติละผัดจนรู้มือแล้วนะครับ ตามที่เราชอบอะครับ นะโอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ